ความรู้ของเรานะคะ หล่อที่จะอยู่ในกลุ่มของเราตลอดนะคะ ยิ่งหล่อวันหล่อคืน อุ๊ย ทายาทอสูรหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> นะคะ ขอเชิญพบกับน้องเป้าเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ โอ้ขอบคุณซาบีเดียครับ ขอบคุณ เอ็ม ซี สุดสวยด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่า account นะครับ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมหลวงเป้านะครับ บุญเกียรตินันทสิทธิ์นะครับ ก็ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพี่วิเชียรเกิดสงกรานต์และคุณรัตดาวันเกิดสงกรานต์ครับ แล้วก็ผู้ที่คอยเป็นโค้ชนะครับและคอยให้ความรู้ช่วยเหลือนะครับ ก็ขอบคุณคุณสายฝนธันวดีเกิดสงกรานต์ครับ แล้วก็ขอบคุณที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณเพลตินัมสองผู้สถาปนาใช่ไหมครับ ขอบคุณนายแพทย์ Kreeta Tosuwan และก็พี่กุ้งเยาวรัตน์ต่อสุวรรณครับ ขอเสียงปรบมือหรือแต่แต่แต่ให้ทุกท่านเลยครับ อ่านะครับ วันนี้ก็ได้รับหน้าที่นะครับ ก็เสมือนว่า ถามว่าโจทย์ดีไหมก็โจทย์น่าค้นคว้าครับ แล้วก็ถือว่าหินนิดหน่อยสำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความสวยความงามนะครับ เป็นสินค้าที่ผมก็ใช้อยู่ตลอดนะครับคือแอบใช้มั่งนะครับ <laughs> ครับของภรรยานะครับ วันนี้ก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแลกเปลี่ยนรู้เกี่ยวกับวิตามินซีนะครับ เอส เอ Treatment และก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นอ่า Artistry Sleeping Mask นะครับอ่าครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขอแชร์สไลด์เลยแล้วกันนะครับ
เอาไอ้กูอยู่นี่
เขาอยู่นี่แหละแม่
ทุกคนเห็นหน้าจอของผมหรือยังครับ เห็นเต็มหน้าจอไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าภาพเล็กหน่อยครับ
เล็กหน่อยจะเปลี่ยนปั๊บตุ๊บ
Are you ready?
โอเค
ครับอ่านะครับ Are you ready? ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ
Yes.
Yes.
โอ้โหพี่จางกิจก็มาครับ yes
<chuckles>
เส้นดีมากครับ
วันนี้วันครู
ถ้าทุกท่านพร้อมครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
<chuckles>
อ่า เนี่ยครับวันนี้ก็ เป็นการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในตัวของวิตามินซีนะครับ เอส เอ Treatment และก็ Artistry Intensive นะครับ Skin Care นะครับ Sleeping Mask นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ช่วยเติมเต็มริ้วรอยให้เรานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ ทำให้ผิวดูอิ่มฟูข้ามคืนได้นะครับแต่มาดูกันว่ารายละเอียดนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ อ่านะครับอันนี้คือเป็น Artistry Intensive นะครับ Skin Care Advanced นะครับ วิตามิน ซี เอส เอ Treatment นะครับ อ่านะครับว่า เทคโนโลยี หลักในวิตามินซีและ เอส เอ Treatment นะครับ แล้วก็เราดูมารู้ว่ามันเป็น anti aging นะครับ ช่วยสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวเราอิ่มฟูขึ้นนะครับ เป็น antioxidant นะครับ ที่มีประสิทธิภาพ มากทันทีที่ลูบไปบนผิวหน้าของเรานะครับ เห็นไหมครับว่าช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้ผิวดูอิ่มฟูและดูอ่อนเยาว์นะครับ นะครับ แล้วก็วิตามินซีมันจะวิตามินซีเข้มข้นนะครับ ของเรานี่ไม่ไม่แพ้ใครเลยนะครับหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้ทั้งเช้าและ และก่อนนอนนะครับ ที่จุดเด่นที่ดีมากๆ จุดเด่นที่ดีมากๆเลยก็คือมี base serum ด้วยนะครับ แล้วก็ มีไฮยาลูรอน Lecithin blend นะครับ ช่วยปกป้องไม่ให้ความ ชุ่มชื้นระเหยออกไปจากผิวนะครับ และมีโมเลกุลเล็กๆ แต่ซึมลึกลงไปให้บำรุง ให้ความชุ่มชื่นกับ ผิวของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ที่มีอยู่ใน base serum ขวดนี้ก็คือ ไวตาซีคอมเพล็กซ์นะครับ วิตามินที่ได้จาก Acerola cherry นะครับ ที่เพาะปลูก จากฟาร์มออร์แกนิกของนิวซีแลนด์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ Acerola cherry เนี่ยจะมีวิตามินสูงกว่าส้มถึง สี่สิบหก เท่านะครับ แล้ว เขาจะเลือกเก็บ Acerola cherry เนี่ยที่ยังเป็นผลเขียวๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับที่เป็นภาพเล็กๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ซึ่งมันเป็นช่วงที่วิตามินซีสูงที่สุด เก็บเสร็จแล้วจะรีบนำไป ฟรีซเอาไว้เพื่อรักษาคุณภาพและประสิทธิภาพนะครับของวิตามินซีเอาไว้ ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะเห็นว่าเขาทุ่มเทกับกับมันมากๆครับ อ่านะครับ แล้วก็ นี่นะครับเห็นไหมครับ Artistry Intensive Skin Care Advanced เนี่ย ช่วยเติมเต็มริ้วรอยและร่องลึกเสมือนเติมฟิลเลอร์ให้กับหน้าของเราเลยนะครับ นะครับ อ่านะครับ อันนี้คือแล้วก็ จุดเด่นก็คือมันจะมีตัวผสมนะครับ อ่านะครับว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ ของอ่าตัวนี้เลยนะครับก็คือ Activating Cap นะครับนั่นเอง คือตอนใช้เนี่ยแค่ รวมร่างนะครับเรียกว่ารวมร่างแค่ผสม ลงไปนะครับแล้วก็ ผสมไปด้วยกันนะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับความกระจ่างใสและลดเลือนริ้วรอย ของวิตามินซีเซรั่มนะครับ คือทุกคนถ้าคนได้ใช้นะครับมันจะมีขวดนี้มาแล้วก็มี ตัวแยกที่เป็นเซรั่มนะครับเราก็มามา มาใส่แล้วก็ผสมลงไปนะครับตอนผสมลงไปก็แค่เขย่า เขย่าให้เข้ากันครับก็ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ทั้งก่อนนอน และตอนตอนเช้าด้วยนะครับ ผิวอิ่มฟูลดลดเลือน ลดเลือนความหมองคล้ำให้ให้ผิวหน้าเราได้นะครับ นะครับหลังใช้เป็นยังไงบ้างครับ อ่าสวยไหมครับ ทุกคนกดแปดแปดแปดได้นะครับ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น Artistry Blooming นะครับ Sleeping Mask บูสต์ผิวสวยชั่วข้ามคืน นอนน้อยแค่ไหนผิวก็เหมือนได้นอนเต็มอิ่มนะครับ ตัวเนี้ยอ่านะครับ เนี่ยมาดูเลยว่าอ่าผมจะเอาแบบหลักๆมาเลยนะครับวันนี้ นะครับ boost ความชุ่มชื่นให้ผิวแล้วก็ boost พลังการปกป้องผิวนะครับแล้วก็ boost ความผ่อนคลายนะครับ boost ผิวสวยชั่วข้ามคืนเนี่ยนอนน้อยแค่ไหนก็ ผิวก็เหมือนได้นอนเต็มอิ่มนะครับผิวชุ่มชื่น ชุ่มชื้นขึ้นนะครับผิวกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้น ด้วยมาร์คบำรุงผิวแบบเข้มข้นชนิดไม่ต้องล้างออกนะครับ รวมพลังความชุ่มชื่นให้เข้า ระดับขั้นสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ตอนแรกเลยนะครับเป็นบูตความชุ่มชื่นเนี่ยให้ผิว ได้ชุ่มชื่นสูงสุดเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ด้วยส่วนผสมของ เฟอร์เมนเฟอร์เมนเทียเฟอร์เมนเทกานะครับอ่านยากนิดนึง ครับแล้วก็ปลอบประโลมผิวด้วย Botanical Seven Complex นะครับแล้วก็เทคโนโลยี Cica Cica Release นะครับช่วยปลดปล่อยส่วนผสมของ ส่วนผสมเข้าสู่ผิวนะครับอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งคืนนะครับตัวนี้ทำให้ให้ผิวเราชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ ตัวที่สองเนี่ยเป็น Boost Protection นะครับเป็นการ boost พลังการปกป้องผิวนะครับ ดี เอ็น เอ ของผิวเราเนี่ยได้รับความเสียหาย จากรังสี ยู วี อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะในไม่ว่าตอนที่เราจะอยู่ในที่ร่มนะครับแล้วก็ เอ เอ ทู จี และ ตรงนี้ครับ เอ เอ ทู จี และ Chrysanthemum เนี่ยครับ Chrysanthemum นะครับ Complex นะครับอย่าต้องอ่านภาษาอังกฤษนะครับ เอ เอ ทู จี Chrysanthemum Chrysanthemum Complex นะครับ ช่วยปกป้อง ดี เอ็น เอ ของผิวหน้านะครับ อาการถูกทำร้ายของรังสี ยู วี นะครับ ในระหว่างวันของผิวชั้นนอกของเรานะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น Boost Relaxation นะครับ เป็นเป็น boost ความผ่อนคลายนะครับทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายและหลับสบายมากขึ้นด้วยกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหยจากจากจากวาเลนจากกลิ่นวาเลนเดอร์เนี่ยครับ แล้วก็กลิ่นโบกามอสนะครับ แล้วก็อันนี้คือวิธีใช้ก็นะครับ เราก็ใช้เนี่ยครับ เปิดใช้แบบทาลงบนผิวหน้านะครับ แล้วเราก็ใช้ไม้ตัวทีที่เขาแถมให้เราเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็นวดนวดผิวหน้าของเรานะครับ ให้เรารู้สึกว่าผิวหน้าเราผ่อนคลายแล้วก็ชุ่มชื้นนะครับ โดยไม่ต้องล้างออกเลยนะครับ คือแบบหลับสบายด้วยมีกลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยเข้ามาทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผิวหน้าเราที่เหนื่อยมาทั้งวันมันรู้สึกผ่อนคลายนะครับ รวมไปถึงอารมณ์ในการนอนของเราเนี่ยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็พิเศษเลยนะครับสำหรับเดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นมาด้วยนะครับแลกซื้อจัดหนักเลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อ Artistry Intensive Skincare Advanced Vitamin C นะครับ เอส เอ Green Band หนึ่งชิ้นมูลค่านะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท รับสิทธิ์แลกซื้อ Artistry Intensive Skincare Blooming นะครับ Sleeping Mask หนึ่งชิ้นนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเหลือราคาเพียง เก้าร้อย บาทจากราคาปกตินะครับ เห็นไหมครับว่าเดือนนี้ต้องจัดแล้วครับทุกคนครับ โอเค วันนี้ผมก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ